โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ส่วนท่านใดที่กำลังศึกษาเนาะกำลังเริ่มศึกษาในวัตถุมงคลหลวงพ่อเมี้ยนเนาะวันนี้ผมก็จะนำ เทคนิคการดูเนาะการดูเหรียญ รุ่นนี้เลยรุ่นกันผี มีเทคนิคการดูง่ายๆครับเหรียญรุ่นนี้ จัดสร้างทั้งหมด3เนื้อนะครับถ้าเป็นเหรียญกลมเนาะเหรียญกลมจะมีเนื้อทองแดงเนื้อเงินแล้วก็เนื้อสตังค์ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสตังค์นะครับต้องแจ้งไว้ก่อนไม่ใช่เนื้อเงินนะครับบางคนสงสัยเนื้อสตังค์คืออะไร โอเคเดี๋ยวผมก็จะให้ดูเนาะเนื้อสตังค์คืออะไร มา ด้านหลังทำจากเหรียญบาทนะครับเหรียญบาทครุฑ โอเคมาแล้ว นี่เลยทำมาจากเหรียญรุ่นนี้เลยเหรียญครุฑปี17โอเค เดี๋ยวเราก็เริ่มดูนะครับทำจากเหรียญครุฑยังไง ผมให้ดูเนาะ เหรียญครุฑจำครุฑตรงนี้ไว้นะครับจำครุฑตรงนี้ไว้ ครุฑ1 บาท เราก็จะดูเหรียญจริงกันปึ๊บ นี่ครับกรงเล็บนะกรงเล็บครุฑข้างขวาขององค์ครุฑนะครับกรงเล็บข้างขวาองค์ครุฑ อันนี้กรงเล็บข้างซ้ายขององค์ครุฑน่าจะเห็นชัดเจนอยู่นะครับ ปึ๊บนี่ครับ เห็นชัดเจนเนาะนี่จากเหรียญจริงกรงเล็บขวากรงเล็บซ้ายอันนี้ปีกนะครับปีกทั้งสองฝั่ง ปีกทั้งสองฝั่งก็จะอยู่บนเหรียญประมาณนี้ครับนี่ปีกด้านซ้ายองค์ครุฑนี่ขึ้นมาด้านบนนี่ขึ้นมาจากตรงนี้เลย นี่เห็นนะครับนะน่าจะเห็นกันนะ อันนี้ปีกด้านขวาครับปีกด้านขวาจะลานๆหน่อยนะจะติดตรงยัน สำคัญสุดเนาะตรงเสียนครุฑนี่เลยจะเป็นสามเหลี่ยมชฎาขึ้นไป นี่เป็นสามเหลี่ยมเป็นชฎาขึ้นไปด้านบนมาดูเหรียญก่อนปั๊มนะครับนี่ ก็จะมีชฎาขึ้นไปด้านบน นี่เป็นชฎาอย่างนี้เลย มาโอเค จบไปเนาะ มา แล้วก็จะบอกนะครับด้านหลังอาจจะดูรายละเอียดเหรียญกันก่อนเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเหรียญกันก่อน ด้านหน้านะครับก็จะเป็นหน้าหลวงพ่อครึ่งองค์หน้ากำลังดุเลยตอนนี้นั่งกำลังเข้มๆเลย ด้านล่างครับจะเขียนว่าหลวงพ่อเมี้ยนด้านล่างนะครับเขียนว่าหลวงพ่อเมี้ยน จะมีใบโพล้อมรอบนะครับใบโพล้อมรอบๆเลยรอบเหรียญ พลิกมาด้านหลัง พลิกมาด้านหลังก็จะเจอยันตัวเก่งของหลวงพ่อนะครับเป็นยันนะฉัพพรรณรังสี เหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างปี30เนาะ จะเป็นครบรอบ70ปี ถ้าเป็นครบรอบ60ปีนี้จะเป็นรุ่นแรกรุ่นแรกจัดสร้างปี2520มาด้านหลังนะครับจะเป็นยันนะฉัพพรรณรังสีแล้วก็เขียนว่าวัดโพอำเภอบางบาลจังหวัดอยุธยา อายุ70ปี ปี2530นี่นะครับ เหรียญจะเป็นเหรียญครุฑเนาะครุฑกลางปีกตรงกลางกำลังเข้มๆนะครับเหรียญเข้มขังเลย ก็เหรียญรุ่นนี้น่าใช้น่าห้อยนะครับแนะนำถ้าใครมีกำลังเนาะหรือหาเจอก็สามารถเก็บได้ ถ้าใครมีนะครับทางเพจทางผมเองเนี่ยนะครับรับเช่าเนาะ ทางผมแล้วก็ทางเพจผมรับเช่าตลอด24ชั่วโมงนะครับใครมีสามารถส่งรูปและราคาได้เลย นี่ครับเหรียญก็เท่าแล้วครับนี่ขนาดหนาเท่ากับเหรียญบาททั่วไปครับ ด้านหน้าสวยๆงามๆเนาะ นี่โฟกัสสวยๆปึ๊บ ครับสวยคมๆเหรียญนี้จะเป็นปั๊มคมๆนะครับเอาเหรียญบาทไปปั๊มคมๆเลย เหรียญก็จะมีอายุนะครับไม่ถึงกับไม่ล้างผิวเนาะเหรียญนี้ไม่เคยล้างผิว ผิวก็เลยแบบ ตึงๆหน่อย โอเค ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสเนาะผมจะมาทำคลิปแบ่งปันความรู้กันเนาะโอเคไว้สำหรับผู้ที่เข้ามาศึกษาใหม่ แล้วส่วนผู้ที่ศึกษามานานแล้วเก็บมานานแล้วหากผมอธิบายผิดพลาดตรงไหนก็สามารถแจ้งได้นะครับ โอเคขอบคุณครับ